สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รัก ขอต้อนรับเข้าสู่ Bird Book สำนักพิมพ์อิสระหนังสือติดปีก กับหนังสือเสียงเรื่องไขรหัสลับจักรวาลผ่านสมองสิทธัตถะ โดยทาสโพธิญาณ คลิปนี้เป็นบทที่ 5 หัตถ์แห่งเทพเจ้า Hand of God ในหมู่ชนที่ถือตระกูลเป็นใหญ่ กษัตริย์จัดว่าประเสริฐที่สุด แต่ท่านผู้เพียบพร้อมด้วยวิชาและจรณะ จัดว่าประเสริฐที่สุดในหมู่มนุษย์และเทวดา สนังกุมารพรหมหนึ่งในเทวดาชั้นพรหมที่พระพุทธเจ้ายอมรับให้จารึกวาทะไว้ในพระไตรปิฎก เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ชีวิตประสบความสำเร็จง่ายจัง ขณะที่บางคนตรงกันข้าม เงินไม่พอใช้ อย่าว่าแต่เงินเก็บเลย แค่จะเอาชีวิตให้รอดในแต่ละวันก็ยากแล้ว ลองทายซิว่าอะไรคือตัวแปรทำให้สองคนนี้แตกต่างกัน คุณคิดว่ามันเกี่ยวกับการศึกษา ต้นทุนชีวิต ประสบการณ์ connection จังหวะเวลา โอกาส ดวง หรือโชคชะตาหรือไม่ คำตอบคือไม่ใช่เลยสักอย่าง สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงองค์ประกอบภายนอกเท่านั้น ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหาเคล็ดลับ เพื่อนำพาตนเองให้หลุดพ้นจากวงโคจรคำว่าล้มเหลว หรือยากจน อย่างถาวร ไขรหัสลับจักรวาลผ่านสมองสิทธัตถะ ตอนหัตถ์แห่งเทพเจ้ามีคำตอบ ตามมาครับ รู้ไหมว่าในสมองของเรามี mindset ที่เป็นตัวเก็บข้อมูลเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องเงินทอง ความสำเร็จ ความล้มเหลว สมหวัง ผิดหวังเอาไว้ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ถูกฝังรากลึกอยู่ในจิตใต้สำนึก และยังเป็นตัวกำหนดพฤติกรรมการใช้ชีวิต วิธีคิด คำพูด การกระทำ วิธีหาเงิน ใช้เงิน และเก็บเงินของเราโดยที่เราเองก็ไม่รู้ตัว ต่อให้คุณเป็นผู้รอบรู้ด้านการตลาด การขาย การลงทุน การเจรจาต่อรอง แต่คุณจะไม่มีทางมีเงินเป็นกอบเป็นกำได้เลย ถ้า mindset ในสมองของคุณไม่ได้ถูกกำหนดไว้ให้เชื่อว่า คุณจะประสบความสำเร็จทางด้านการเงิน แม้ว่าคุณจะโชคดีถูกหวยรางวัลที่หนึ่งได้เงินก้อนใหญ่มา แต่ในที่สุดคุณก็จะสูญเสียมันไป คุณจะไม่มีทางประสบความสำเร็จในทุกๆด้านได้เลยอย่างถาวร ไม่ว่าจะเป็นด้านความรัก ด้านการงาน ด้านการเงิน หรือแม้แต่ด้านสุขภาพ หาก mindset ในหัวของคุณไม่เชื่อว่าตัวเองจะประสบความสำเร็จทางด้านนั้นได้ ข่าวดีก็คือ เราสามารถปรับเปลี่ยน mindset ในสมองให้เชื่อได้ ด้วยการสั่งจิตตัวเองเป็น mindset แห่งความสำเร็จมั่งคั่ง เคยได้ยินคำนี้ไหม สัมผัส ไมดาส นั่นแหละใช่เลย แต่ในบริบทนี้เราจะใช้คำว่า หัตถ์แห่งเทพเจ้า หมายถึงคนที่มีมือศักดิ์สิทธิ์เหมือนมือเทวดา เป็นมืออาชีพที่หยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองไปหมด แต่ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้น เคยสังเกตไหม เวลาเราเห็นคนรวย คนดัง คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต เรามักจะมองไปที่ผลลัพธ์ของเขา แต่อะไรกันแน่คือสาเหตุที่ทำให้คนเหล่านั้นประสบความสำเร็จ แสดงผลลัพธ์ออกมาสวยงามแบบนี้ คำตอบคือเมล็ดพันธุ์และรากไม้ ลองนึกภาพต้นไม้ใหญ่ๆต้นหนึ่ง บนต้นมีใบเขียวชอุ่ม ออกดอกออกผลมากมาย ในชีวิตจริงเราเรียกผลไม้ว่าผลลัพธ์ สิ่งที่มองเห็นภายนอกทั้งหมดนี้มาจากสิ่งที่เรามองไม่เห็น คือรากที่อยู่ใต้ดิน ยิ่งต้นไม้ใหญ่โตมากขนาดไหน รากก็จะต้องกว้างใหญ่ช้อนชัยออกไปมากเท่านั้น สิ่งที่อยู่ใต้ดินสร้างสิ่งที่อยู่เหนือพื้นดิน นี่คือกฎของธรรมชาติ เป็นกฎสากลแห่งจักรวาล สิ่งที่มองไม่เห็นสร้างสิ่งที่เรามองเห็น แปลว่าถ้าอยากเปลี่ยนแปลงผลไม้ก็จะต้องเริ่มแก้ไปที่รากไม้ หากอยากเปลี่ยนแปลงสิ่งที่มองเห็น เราก็ต้องเริ่มแก้จากสิ่งที่มองไม่เห็น ฉันทะหรือพรสวรรค์คือเมล็ดพันธุ์ จิตใต้สำนึกคือรากของต้นไม้ สองอย่างนี้เป็นสิ่งที่มองไม่เห็น แต่แสดงผลลัพธ์ออกมาได้ นักประสาทวิทยาเชื่อว่ามนุษย์เกิดมาจะมีโครงสร้างสมองเหมือนกัน ขนาดเท่าๆกัน จำนวนเซลล์ประสาทไม่แตกต่างกัน แต่สิ่งที่ทำให้บางคนฉลาดมาก เรียนเก่ง ประสบความสำเร็จในชีวิต เป็นเพราะพวกเขารู้ความลับของการใช้สมองบางส่วนที่คนส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้ โดยอาจจะเป็นผลมาจากพันธุกรรม การเลี้ยงดู พรสวรรค์ การศึกษา แต่เรามาฟังคำของพระพุทธเจ้าดูบ้าง พระองค์ตรัสไว้อย่างชัดเจนในพระไตรปิฎกชั้นอภิธรรมว่า เกิดจากเจตสิก อันเป็นพลังมาจากกรรมเก่า รวมกลุ่มขึ้นเป็นองค์ประกอบของดวงจิตมารับอารมณ์ คือเวทนา ตัณหา อุปทาน และอารมณ์ความรู้สึกเหล่านี้จะไปเหนี่ยวนำให้สมองส่วนที่ต้องการใช้เริ่มทำงาน เกิดเป็นความรัก ความชอบ ความถนัด ความพอใจขึ้นมา ภาษาพระเรียกว่าฉันทะเจตสิก ใครมีฉันทะแบบไหน เขาก็จะมีชีวิตเป็นไปตามนั้น ความจริงยังมีเจตสิกตัวอื่นๆอีกมากถึง 52 ชนิด มีทั้งฝ่ายกุศล ฝ่ายที่เป็นกลาง และฝ่ายอกุศล เช่น ปัญญาเจตสิก วิริยะเจตสิก เอกคตาเจตสิก ปีติเจตสิก ศรัทธาเจตสิก หรือโลภะเจตสิก อิสสาเจตสิก เป็นต้น เจตสิกทั้งหมดนี้เมื่อผสมรวมด้วยอัตราส่วนต่างๆกัน ทำให้เกิดเป็นอารมณ์ความรู้สึกได้นับล้านล้านแบบ กลายเป็นพฤติกรรมและบุคลิกภาพที่ไม่ซ้ำกันเลย ในประชากรโลก 7,000 ล้านคน ประเด็นก็คือ เจตสิกไม่ได้เกิดจากการทำงานของสมอง ถ้านักวิทยาศาสตร์สามารถโคลนนิ่งไมเคิลแจ็กสันขึ้นมา ก็จะได้มนุษย์อีกคนที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนกัน 100% แต่ส่วนของนามไม่เหมือนกัน ร่างคนอาจจะเกียจคร้าน ใจร้อน ไม่ชอบเต้น ไม่ชอบร้องเพลงเล่นดนตรีอะไรก็ได้ ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบของจิตคือเจตสิก ดังนั้นถ้ามีกรรมดีข้ามภพข้ามชาติมามาก ก็เหมือนกับมีซอฟต์แวร์ชั้นเยี่ยม ที่แม้จะถ่ายทอดเข้าสู่ตัวเครื่องลักษณะเดียวกับคนอื่นๆ แต่สามารถใช้ประสิทธิภาพของมันสมองได้อย่างสูงสุด เหนืออื่นใดก็คือเมื่อสมองเริ่มใช้งานไปตามฉันทะหรือพรสวรรค์ของตัวเอง มันจะหลั่งสารแห่งความสุข คือสารเอนโดรฟินออกมา และจุดเริ่มต้นของการเป็น การมี ความสำเร็จ ความมั่งคั่ง พลังแห่งการดึงดูดอยู่ตรงนี้ ความสุขคือจุดเริ่มต้นแห่งการดึงดูด และนี่ก็คือกุญแจทองคำดอกแรก ความสุขคือจุดเริ่มต้นแห่งความสำเร็จสมปรารถนา รู้ไหมว่าที่จริงแล้วมหาเศรษฐีคนสำเร็จหรือคนเก่งระดับโลก ทุกคนก็มีจุดเริ่มต้นแบบเดียวกับคุณนี่แหละ แต่จุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาแตกต่างก็คือ พวกเขาลงมือทำบางสิ่งบางอย่างที่เกินขีดจำกัดของสมอง และเกินขีดจำกัดของศักยภาพเดิมที่เขาเคยทำได้ ประเด็นก็คือในสมองจะมี mindset ความเชื่อเรื่องความปลอดภัย คิดอย่างรอบคอบ อะไรที่มันดูสุ่มเสี่ยงก็จะให้เกิดความกลัวไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย ในแง่หนึ่งมันก็ดี แต่อีกแง่หนึ่งมันก็ฉุดเราไว้ทำให้ไม่กล้าลงมือทำอะไรใหม่ๆ ไม่กล้าลงทุน แต่คนสำเร็จทุกคนจะรู้เคล็ดลับว่าต้องคิดใหญ่ทำใหญ่ ไปให้เหนือเหตุผลเดิมๆ มีเพียงพื้นที่ตรงนี้เท่านั้นที่ความเชื่อในสมองมันจะถูกระเบิดศักยภาพออกมา ปลดล็อก mindset ความเชื่อที่เป็นกรอบจำกัดตัวตนคุณไว้ ยกตัวอย่าง mindset ความเชื่อเรื่องความเพียรพยายามที่เราถูกปลูกฝังกันมาตั้งแต่เด็กถูกต้องก็จริง แต่ยังไม่ถูกทั้งหมด ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกับภาษิตนี้นะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ความจริงก็คือความพยายามเพียงอย่างเดียว ไม่ใช่องค์ประกอบของความสำเร็จทั้งหมด <laughs> ไม่ใช่องค์ประกอบของความสำเร็จทั้งหมด ความเพียรเป็นเพียงส่วนหนึ่งของความสำเร็จเท่านั้น และโปรดเข้าใจด้วยว่า ผู้เขียนไม่ได้ต้องการชวนให้เราทุกคนมาเถียงกับคำของผู้ใหญ่ที่สอนเรามา เพียงแต่ต้องการเสริมให้เห็นว่า เรื่องความสำเร็จ ความเก่ง หรือความมั่งคั่ง มันยังมีองค์ประกอบอื่นด้วย ไม่ใช่แค่ขยันอย่างเดียวแล้วมันจะสำเร็จ โลกนี้ไม่เคยมีมหาเศรษฐี คนเก่ง หรือคนสำเร็จคนไหน ประสบความสำเร็จมั่งคั่งขึ้นมาได้ ด้วยการขอ เชื่อ รับ จากกฎแรงดึงดูดแห่งจักรวาล และนอนแคะสะดือไปวันๆ โดยที่เขาไม่ลงมือทำอะไรบางอย่าง เพื่อนำพาตัวเองไปสู่เป้าหมาย คนประเภทนี้นอกจากจะไม่คู่ควรกับหัตถ์แห่งเทพเจ้าแล้วหนำซ้ำเขายังมีสัมผัสแห่งหายนะอีกต่างหาก คือหยิบจับอะไรก็เจ๊ง ทำอะไรก็ล้มเหลว และแน่นอนเขาไม่ใช่คนที่มีความเพียร แต่เป็นคนขี้เกียจ ดังนั้นเพื่อประหยัดพื้นที่ เราจะไม่พูดถึงคนประเภทนี้ให้เสียเวลา แต่เราจะมาโฟกัสไปที่วิริยะที่แปลว่าความเพียรพยายาม ขยัน ใจสู้ กล้าหาญ บากบั่น อดทน หรือแม้แต่กฎ 10,000 ชั่วโมง รวมทั้งความมีวินัย ย้ำว่าทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความสำเร็จเท่านั้น แต่ยังไม่ใช่เหตุผลทั้งหมดของความสำเร็จ ปัจจุบันนี้บนโลกมีคนมากมายมหาศาลกว่า 7,000 ล้านคนที่ใช้เวลาทำงาน 7-8 ชั่วโมงต่อวัน แต่มีคนเพียงจำนวนเศษเสี้ยวเท่านั้นที่ประสบความสำเร็จมั่งคั่งขึ้นมาได้ เห็นหรือยังว่าแค่ขยันอย่างเดียว ยังไม่ใช่คำตอบของความสำเร็จ ฉะนั้นก่อนที่จะไปไกลกว่านี้ เราต้องยอมรับความจริงข้อนี้ว่า คนสำเร็จทุกคนล้วนเป็นคนขยัน แต่ไม่ใช่คนขยันทุกคนจะเป็นคนสำเร็จ คำถามคือ ถ้าเช่นนั้นเราต้องขยันแบบไหนถึงจะประสบความสำเร็จ เรื่องความสำเร็จนั้นพระพุทธเจ้าคือหมายเลขหนึ่ง และพระพุทธองค์ตรัสเปิดเผยเคล็ดลับไว้ว่า เหตุที่บัณฑิตทั้งหลายสรรเสริญตถาคตว่าเป็นพระพุทธเจ้านั้น ก็เพราะว่าเราได้เจริญให้มาก ทำให้มากแล้วซึ่งอิทธิบาทสี่ อิทธิบาทสี่คือทางแห่งความสำเร็จอันประกอบด้วยฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา เห็นหรือยังว่าความสำเร็จนั้นนอกจากความขยันแล้ว ยังต้องมีใจรัก มีความใส่ใจจดจ่อ และที่สำคัญต้องมีปัญญาด้วย ธรรมะของพระพุทธเจ้าต้องมาครบองค์ประกอบ เพราะมีความสัมพันธ์กันอยู่ในตัว จะขาดข้อหนึ่งข้อใดไปไม่ได้เด็ดขาด ยกตัวอย่าง คนขยันแต่ไม่มีใจรักงานที่ทำ คุณจะไม่มีความสุขขาดความกระตือรือร้น ขยันทำในสิ่งที่ตัวเองไม่รัก ไม่ต่างจากทำในสิ่งที่เกลียด ผลก็คือคุณจะเจอความเครียดเวลาทำงาน เรื่องนี้สำคัญมาก วอร์เรน บัฟเฟตต์เจ้าพ่อแห่งวงการหุ้น อภิมหาเศรษฐีอันดับต้นๆของโลก จึงสอนลูกชายของเขาที่เลือกใช้ชีวิตไปทำไร่ข้าวโพด แทนที่จะเดินตามรอยพ่อว่า ลูกควรทำในสิ่งที่ตัวเองถนัด เหมือนพ่อที่รักจะหาเงินจากหุ้น เคล็ดลับแห่งความมั่งคั่งในชีวิตก็คือ การได้ทำสิ่งที่ตัวเองรักทุกวันนั่นเอง คนขยันแต่ไม่มีจิตจดจ่อโฟกัสอยู่กับงานที่ทำ คือทำทีละหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน การทำงานแบบนี้คุณจะไม่มีทางประสบความสำเร็จในสายงานได้เลย เพราะผลงานที่ออกมาจะขาดคุณภาพ ขาดประสิทธิภาพ เชื่อเถอะว่าโลกมีงานขยะมากพอแล้ว หรือคนขยันแต่ขาดปัญญา ไม่รู้จักวิเคราะห์ สังเคราะห์ สร้างสรรค์ ไม่รู้ว่าโลกต้องการอะไร เขาพัฒนาไปถึงไหนกันแล้ว ไม่รู้จักแก้ปัญหาให้ตลาด ไม่รู้ความต้องการของลูกค้า ขยันทำอย่างเดียวตะพึด คุณจะได้เป็นเพียงแม่ลูกมากพ่อลูกดก ที่ขายผลงานไม่ได้เลย รู้ไหมว่าบุญเป็นชื่อของความสุข ตามกฎแห่งแรงดึงดูด สุข ดึงดูดสุข ทุกข์ดึงดูดทุกข์ ดังนั้นถ้าทำงานแล้วมีความสุข แปลว่าเรากำลังเติมบุญอยู่ด้วยการทำงาน และให้แรงดึงดูดมันช่วยย่นย่อระยะเวลาแห่งความสำเร็จมั่งคั่ง นี่คือพลังทวีทำน้อยแต่ได้มากในระดับจักรวาล ตามปกติเมื่อเราพอใจรักชอบงานไหน เวลาทำงานใจเราจะแน่วแน่เป็นสมาธิ เมื่อเจอปัญหาใจก็จะสู้ลุยไม่ถอย เพราะเรารู้ว่าการทำให้ชีวิตผู้อื่นดีขึ้น นั่นคือวิธีทำให้เรามีความสุข วิริยะคือความกล้าหาญในการนำเสนอสิ่งที่เรารู้ชัดแล้วว่ามันจะทำให้ชีวิตผู้คนดีขึ้น ฉะนั้นจากปัญหาก็จะเปลี่ยนเป็นความท้าทาย ยิ่งเกิดปัญหาก็ยิ่งรู้สึกสนุกตื่นเต้น ได้ใช้ปัญญาวิเคราะห์สร้างสรรค์ จิตวิญญาณก็ยิ่งเติบโต เพราะฉะนั้นความเพียรที่ถูกต้องเป็นสัมมาต้องประกอบด้วยอิทธิบาทสี่ คือมีใจรัก ภาคเพียรธรรม จดจำจ่อจิต คิดใช้ปัญญาสอบสวน และนี่ก็คือกุญแจทองคำดอกสองสำหรับเปลี่ยนมือกระจอกให้เป็นมืออาชีพ เป็นมือที่ผู้คนยอมรับว่าเก่งกาจขั้นเทพ มาถึงความลับข้อสุดท้ายที่ทุกคนรอคอย กับหัวข้อที่ปูไว้ตั้งแต่ต้นเรื่อง Mindset แห่งความสำเร็จมั่งคั่ง หรือความเชื่อมั่นว่าตัวเองมีหัตถ์แห่งเทพเจ้า หยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองไปหมด แต่รู้ไหมการที่เราจะโน้มน้าวให้สมองเกิดความเชื่อมั่นตัวเองในระดับนั้นได้ มันต้องมีข้อมูล และต้องเป็นข้อมูลที่มีคุณภาพในจำนวนมากพอ เมื่อได้ข้อมูลดีๆป้อนให้สมองได้แล้ว เมื่อนั้นสมองก็จะหยุดปฏิเสธโต้แย้ง แล้วอนุญาตให้เราได้ทำตามใจปรารถนาด้วยการปลดล็อก แปลว่าเมื่อเราสั่งสมองให้เชื่อได้ แล้วจิตใต้สำนึกก็จะทำงาน พูดง่ายๆก็คือการโปรแกรมสมองให้สั่งจิตใต้สำนึกทำงาน นักจิตวิทยาเรียกศาสตร์ทางด้านนี้ว่า NLP ลองนึกภาพพื้นดินที่อุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูก แต่ถ้าเราไม่นำเมล็ดพืชหว่านลง วัชพืชก็จะขึ้นปกคลุมเต็มไปหมด จิตใต้สำนึกก็เช่นกัน หากไม่สั่งโปรแกรมให้ชัดเจนว่าเราต้องการอะไร มันก็จะเป็นไปเองโดยอัตโนมัติด้วยอำนาจสมอง หรือไม่ก็มีคนอื่นมาสั่งมัน เมล็ดพืชในที่นี้คือฉันทะ สอดคล้องกับที่พระพุทธเจ้าตรัสอธิบายว่าสัมมาวายามะเป็นอย่างไร 1. สร้างฉันทะเพียรพยายามมุ่งมั่นเพื่อป้องกันบาปอกุศลที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้น 2. สร้างฉันทะเพียรพยายามมุ่งมั่นกำจัดบาปอกุศลที่เกิดขึ้นแล้วให้หมดสิ้นไป 3. สร้างฉันทะเพียรพยายามมุ่งมั่นเพิ่มพูนบุญกุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิดมีขึ้น 4. สร้างฉันทะเพียรพยายามมุ่งมั่นป้องกันรักษาบุญกุศลที่เกิดขึ้นแล้วให้คงอยู่ไม่เลือนหายเจริญไพบูลย์ยิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้นหากต้องการเปลี่ยน mindset ความเชื่อของตัวเองใหม่ เราก็ต้องทำความเพียรในการโปรแกรมสมองเพื่อสั่งให้จิตใต้สำนึกทำงาน เพื่อป้องกันวัชพืชคืออิทธิพลจากคนอื่นมาสั่งให้มันทำงาน ฟังแล้วมันอาจจะดูย้อนแย้งกับชุดความเชื่อเก่าที่เราเคยมีว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว แต่เชื่อเถอะว่าบางครั้งกายคือสมองก็สั่งจิตได้ เหมือนสามีกับภรรยานั่นแหละ เพียงแต่ถ้าบ่าวสั่งนายอาจจะต้องสั่งบ่อยๆ ซ้ำๆ และด้วยจังหวะเวลาเหมาะสม คือตอนที่จิตใต้สำนึกเปิดรับนั่นเอง ถึงตรงนี้ให้เราทุกคนหาที่สงบ เปิดเพลงคลาสสิกในจังหวะ 60 เคาะ ฟังผ่อนคลาย แล้วเตรียมกระดาษ A4 และปากกาให้พร้อม จากนั้นให้เขียนวงกลมวงใหญ่ขึ้นมา กรุณาดูตัวอย่างในหน้าจอ แล้วเขียนวงกลมวงเล็กซ้อนไว้ด้านใน วาดรูปให้กลมเหมือนภาพเป้าปาลูกดอกนั่นแหละ ต่อมาให้ตีเส้นแบ่งช่องออกเป็น 8 ช่อง ในวงกลมเล็กตรงกลางเป้าให้เขียนเป้าหมายในระยะสั้น คือ 3-6 เดือนว่าคุณต้องการผลลัพธ์อะไรมากที่สุด ยกตัวอย่าง ฉันมีรายได้เดือนละ 100,000 บาท ภายในไม่เกิน 6 เดือนนี้ เขียนวันที่กำกับลงไปด้วย โดยไม่ต้องสนใจสภาพความจริงในปัจจุบัน พร้อมกับจินตนาการเป็นภาพกิจกรรมที่คุณจะทำเมื่อได้รับเงินจำนวนนี้แล้ว ด้วยความรู้สึกซาบซึ้ง ยินดี มีความสุข เช่น ในช่องว่างทั้ง 8 ให้เขียนลงไปว่า ขอบคุณ มีความสุข ให้พ่อแม่ 20% เอาไปทำบุญ 10% ให้รางวัลตัวเอง 10% ลงทุนในตัวเองด้านการศึกษา 10% ลงทุนกับทรัพย์สินให้เงินทำงาน 10% ส่วนที่เหลือไว้สำหรับใช้จ่ายประจำวัน เขียนลงไปให้ครบ 8 ช่อง ช่องละ 1 วัน เขียนทุกวันตอนเช้า ชั่วโมงแรกตอนตื่นนอน ทำไปเรื่อยๆให้ครบ 3 วงกลม คือครบ 3 แผ่นกระดาษ A4 ก็จะได้เวลาเท่ากับ 24 วัน ตัวเลขแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วสำหรับความเพียรในการเปลี่ยน mindset ใหม่ ในวงเล็บห้ามหยุดต้องทำต่อเนื่อง นี่คือตัวอย่างเท่านั้น คุณสามารถปรับขนาดความต้องการให้เหมาะกับตัวเองได้ คีย์ทองคำก็คือ เมื่อมองหาจึงมองเห็น แล้วคุณจะรู้เองว่าประโยคนี้มันอัศจรรย์เพียงใด เมื่อวิธีการ โอกาส สถานการณ์ และผู้คนถูกดึงดูดเข้ามาในจักรวาลของคุณ เพื่อทำให้สิ่งที่คุณปรารถนาเป็นจริง สุดท้ายนี้ก่อนจากจำไว้ว่าพรหมไม่เคยลิขิต เราเองต่างหากที่ลิขิตขีดเขียนชีวิตตัวเอง เราคือนักประพันธ์หัตถ์แห่งเทพเจ้า Hand of God หวังว่าทั้งหมดที่กล่าวมานี้น่าจะช่วยท่านได้ในการปลดล็อกและได้ไปต่อ และเราคงจะได้พบกันในบทต่อไป แต่ทว่าตอนนี้ขอให้เราทุกคนนำกุญแจทองคำ2ดอกแรกมาหลอมรวมเข้าด้วยกัน เพื่อสร้างเป็นกุญแจทองคำฝังเพชรดอกใหม่ขึ้นมา ลองทายซิว่าเราควรจะเรียกชื่อกุญแจดอกใหม่นี้ว่าอะไร ใช่ครับ สัมมาวายามะ กุญแจทองคำไขรหัสลับจักรวาลดอกที่ 5 1. สิ่งที่มองไม่เห็นสร้างสิ่งที่เรามองเห็น ถ้าอยากเปลี่ยนแปลงผลไม้ก็ต้องเริ่มแก้ไปที่รากไม้ หากอยากเปลี่ยนสิ่งที่มองเห็น ก็ต้องเริ่มแก้จากสิ่งที่มองไม่เห็น ฉันทะหรือพรสวรรค์เปรียบเหมือนเมล็ดพืช จิตใต้สำนึกเปรียบเหมือนรากของต้นไม้ สองอย่างนี้เป็นสิ่งที่มองไม่เห็น แต่แสดงผลลัพธ์ออกมาได้ 2. คนสำเร็จทุกคนล้วนเป็นคนขยัน แต่ไม่ใช่คนขยันทุกคนจะเป็นคนสำเร็จ ความเพียรพยายามที่ถูกต้องเหมาะสม เป็นสัมมาวายามะ ต้องประกอบด้วยอิทธิบาท 4 คือฉันทะ ใจรัก วิริยะ ภาคเพียร จิตตะ จดจ่อโฟกัส วิมังสา คือปัญญา 3. เราคือผู้ประพันธ์ชีวิตตัวเอง ด้วยการโปรแกรมสมองเพื่อสั่งให้จิตใต้สำนึกทำงาน กฎแรงดึงดูดแห่งจักรวาลโต้ตอบกับจิตใต้สำนึก ดังนั้นเพื่อป้องกันอิทธิพลจากคนอื่น หรือถูกสภาพแวดล้อมสะกดจิต เราต้องโปรแกรมสมองตัวเองในแบบที่เราต้องการ โดยการทำซ้ำๆย้ำบ่อยๆ ในจังหวะเวลาที่เหมาะสม เพื่อให้จิตใต้สำนึกเปิดรับคำสั่ง และเมื่อนั้นโอกาส สถานการณ์ และผู้คนก็จะถูกดึงดูดเข้ามา เพื่อทำให้ความปรารถนาของเราเป็นจริง จะกฎแรงดึงดูดแห่งจักรวาล แล้วนอนแคะสะดือไปวันๆแล้วนอน <laughs> การได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักทุกวันนั่นเอง <laughs> มาแล้ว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 จ้า เคล็ดลับแห่งความมั่งคั่งในชีวิตก็คือ <laughs> จบบทที่ 5 หัตถ์แห่งเทพเจ้า Hand of God ขอบคุณครับ